เรมโยล็อกทุกครับ ก็ทุกคนครับ สวัสดีครับผมพ่อผมนายซีอุสนะครับนี่พบกับเกมเอ่อ Dead Space สอง ก็เราก็ยังอยู่กับคุณไอแซค นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จำได้ว่าครั้งที่แล้วผมเล่นเร็วมาก <laughs> ก็โอเคนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็เจอสองจุด save ก็พักนะฮะ ไปเรื่อย เราตรงไหนวะ <laughs> ลืมแล้วอะว่าจะเล่นเกมอื่นจัดไปเชี่ย โอ้โหตกใจ เออกดอะไรวะ กด B โอเคนำทางไป ไปเลยไอแซค ยูมีปืนอะไรบ้างเนี่ย เออกระสุนกระสุนเจวาลิน โอเค ไปกันเถอะ อ๋อคงไม่มีอะไรนะ ทางนี้เหรอวะ ตรงเลย ไปดีกว่า โอ้แม่เจ้าตัวยิบเอกเลย พวกแกมันก็แค่พวกเซสวะ ชิบหายกระสุนกูไม่มี โอ้โห โหรันดนมาก ไม่ตายให้รู้กันนะ โอเค โอ้ย มีนี่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ย เหี้ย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  เออเออเออเหี้ยไอ้ตัวอะไรวะโอ้ชิบหายแล้ว โอ้เยอะเลย โอ้โห ตบอย่างนี้ตบกูเลยมามาตบมา ตายไหมตาย กูเห็นความสามารถของมึงกูไม่รู้ กูจะสงสารมึงดีไหมเนี่ย ไปพลาสมาคลัสเตอร์ ใช้ก่อนกัน ไม่ไม่ติด โอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะไปแล้วเยอะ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  กระสุนกูกระสุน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  อะไรวะ อุ้ย ได้ละได้ละ หลุดไป แวบยังมีอีกเหรอเนี่ย ตายแล้วกระสุนหมด มีหน้าเลยมีมีจุดเซฟตรงนั้นจุดหนึ่ง โอเคคง ของเขิงไม่มีแล้วมั้ง ลงมาอีกก็ยิง หมดแล้วมั้งไปดีกว่า ไลแรงดีเทคเตอร์ อืม เลยดีกว่า อุ้ย เฮ้ยมันเยอะไปละ ไอ้เหี้ยกระสุนกระสุนหมด โอ้ยไปไกลไป โผล่มาก็แค่ตกตกตกใจ เลือดกูจะมีนิดเดียวด้วยซ้ำ อืมโอเค อ่าอย่างแรกที่เราต้องซื้อก็คือพลาสมาคัตเตอร์ เยี่ยม เออไงต่อกระสุนกระสุนกระสุน เออใช่ป่าวะเดเตอร์ไมไม่ใช่ เจวลิน ต้องซื้อเยอะหน่อย พี่แกใช้เปลืองมาก เออเอฟเอานี่เอาอันนี้ ซื้อทีเดียวเลย โอเคคงไม่มีแล้วล่ะปะ โอ้เยี่ยม มีอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 ว่า ดีเวทกันปืนเชี่ยอะไรวะปืนดีเวทกัน พูดเลยว่ารีเวทกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อชิบหายกดผิดโอเคฮะเดี๋ยวผมต้องซื้อแป๊บนึงนะฮะ ซื้อยาเนาะซื้อยาซื้อกระสุนบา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  เออรีเวทกันปืนเดี๋ยววะ ลายกันเหรอริปเปอร์เหรอดีเทคเตอร์เหรอ บัดดี้เฟมโทเวอร์เหรอ ซิกเกอร์ไรเฟิล ปืนอะไรวะ โอเค เดี๋ยวนะ Plasma Seeker Rifle อ่าฮะ ราคาให้แพงจังวะ รู้สึกว่าพลาสมาผมใช้บ่อยนะ ในบรรดาถ้าเปรียบเทียบกับปืนทั้งหมดอะ โอเคฮะ โอเค แล้วก็ไปกันต่อดีกว่า แล้วเราได้ปืนอะไรมาใหม่เนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย Seeker อ๋อ เยี่ยม แต่จะมีแต่จะมีปัญหาต่อมาเวลายิเวลาจะสตู <laughs> ใช่อื่นดีวะ <laughs> โอ้ โอ้ แม่เจ้า โอ้ จอดมาก จอดมาก แต่ว่าทางหน้า และไอ้ดึกดีดีดีทางนี้นั่นมันคืออะไรเนี่ย เอ้ย พูดจริงปะ มาแล้ว <laughs> มันมาแล้วไปแล้ว มันมาแล้ว โอเค ถอย ถอยทับ ถอยทับก่อน อ้าว อ้าว ใช่ไหม เอ้า อย่าบอกนะมัน <laughs> มันตายเพราะหลอดตัวเอง <laughs> โอ้เจริญพรนะโยม เรียบร้อย โอ้สงสาร อุ้ย เอิม ไม่เข้าท่าละ ไปดีวะ เดี๋ยวซื้อของ <laughs> เดี๋ยวขอกลับ อ้าว เละเป็นขี้เลยกู เออ โอเคฮะ แล้วก็ผมจะบอกเรื่องนึงก็คือเรื่องเดซี่ ก็คือ ช่างแม่งเหรอฮะ <laughs> ผมพูดไปนั่นฮะ <laughs> ช่างแม่งเหอะ โอเค เดี๋ยวต้องซื้อยาก่อน ยาม ยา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 ข้างนอก เอา Seeker กับปืนไรเฟิล ไอ้ปืน sniper ดีๆนี่เอง ยายายาเอานี่โอ้ยแพงวะ โอเค ก็น่าจะ รอดแล้วมั้ง ไปเถอะ เออ ลืมไอเราก็ลืมซื้อยา เจ้า โอเค เราเห็นบางอย่างตรงนี้ มีอีกปะ แต่ว่าตะกี้มันแถวนี้มันมีอยู่นะ น่าจะมีนะ ใกล้ๆแถวเนี้ย โอเค ไปหาดูแล้วกัน อย่าปล่อยมันนะเว้ย กูฆ่านะเว้ย มาอะไรเยอะ โอ้ ถอยทัพด้วยด้วยวิธีการโผล่ ไปสิโอ้ย มันงอกขึ้นได้เรื่องไงวะ โอเค จุดเซตจุดที่หนึ่ง เยี่ยมปะ เอ่อ อันนี้ไม่มีหนอดใช่ไหม ขอดูก่อน เอ่อผมมีหนอดปะน่าจะมีนะ ผมไม่อัปเกรดอะไรพวกนี้เลยอะ อ่ะจ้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 ะ ผมจะอัปเกรดแต่ไอ้พวกที่มันใช้บ่อยๆอย่างเช่น Plasma Scatter หรือ ก็พวกที่เป็นชุดเกราะผมว่ามันจะ ดีมากๆนึกจะให้นึกว่าจะมีเหยื่อให้มาทดลองใช้อาวุธละอุ้ย ยิงไว้ก่อน ไปไกลดิ กูเห็นแล้วรำคาญ ซูโย มีระเบิดด้วยอ่ะ อ่ะมันมันมีตรงนี้ด้วยโอ้ โอ้จอละ จอละ แสดงว่ามีที่แถวนี้แน่ เออจริงปะเนี่ย โอเค โอ้ พูดจริงปะเนี่ย เอิ่ม ต้องกระโดดยังไงอ๋ออย่างนี้ โอ้โง่จังอะ ก็โอเคที่แรกเราต้องทำก็คือ มาตรงนี้ แล้วก็ อย่าโผล่มานะ อย่าโผล่มานะ โผล่มาจะฆ่าให้ เดี๋ยวนะ ผมเดี๋ยวผมขอสำรวจแป๊บนึงนะรู้สึกผมงงๆผมต้องไปวางที่ไหนอะ อ๋อ มาเนี่ย รายงานไม่ได้เรื่องเอ้ย ยิงไปก่อนแล้วกันนะ คือผมไม่คิดอะไรมากนะแต่ว่าผมไม่ไว้ใจมัน พี่ไปไหน
Life support installed. Oxygen tank can be turned
รอออกซิเจน แล้วไงอะ แล้วไงอะ ให้ทำอะไร ตรงไป ระเบิดเนี่ยนะบ้าหรือเปล่า อ้าวมันศพผ่านได้ปะ เขาจะทำอะไรบอกกูได้ไหม เขาจะทำอะไรบอกได้ไหม เดี๋ยวนะขอสรุปแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้เลยอะ ทำยังไงวะ เดี๋ยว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  เราต้องลงเราต้อง ทำไมเก่งอย่างเงี้ยวะ ทำไมพี่เอียงอย่างเงี้ย อะไรอะแบบ อ๋อดึงถังเหรอ ดึงถังออกมา เพราะออกซิเจนจะเป็นตัวนั่นเหรอ อันนี้อันหนึ่งโอเค ขาดอันนึงอยู่ข้างหลัง ปฏิลังกา เออไกลๆดิ เยี่ยม
Life support failure. Oxygen output is zero. This area is unsafe for habitation.
เราไม่อยาก ตายอย่างนี้
Personal oxygen supplies are now required.
อุ้ย โอ้โอ้ชิบหายแล้วเราต้องเราต้องไป เทาถังออกกลับเข้าที่เดิม เอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไปไหนไปไหน เฮ้ยไม่ดีแล้วมึงอย่างนี้ไม่ดีแล้ว เฮ้ยเร็ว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  ก่อนที่ไอ้บ้านั้นจะโผล่มา
Warning. Oxygen output falling to thirty-three percent. This area is now below life support minimums.
Personal Oxygen Supply
Please notify your personal oxygen supplies.
เอ่อ แล้วอันไหนอ๋อนู่น ลอยแล้วเร็วปิวสวายนั่นนั่น เออเรียบร้อย ฆ่าตัวหนึ่งแล้วก็มันจะโผล่มาอีกอีกหลายอีกหลายสิบตัว เยี่ยม
Life support restored. Oxygen output returning to normal.
เอิ่ม เออเออชัว เออ เออไอ้กูห้องเครื่องจริงแล้ว โอ้แม่นจัง เด็กเหรอ ทางไหนอะ ทางนี้ ไป โอ
Exiting zero gravity.
้ งานกูเข้าเลยใช่ไหม
Power malfunction. Please replace the power unit to use the elevator.
เห็นชัดเลยว่าผมก็ต้องไปเอา อีถังนั่นมา เปิดไปต้องเจอพวกมันอีกแล้ว ใช่ไหมเนี่ย
Entering zero gravity.
นี่ ไอ้เป็ดนี่ก็ชอบอยู่ยุ่งแถวๆนี้ เราก็ต้องรีบเอาเอานี่เข้าไปในถังนี้ แล้วเราก็ค่อยๆจัดการแล้วมันแล้วยิงแม่งได้ไหม
Exiting zero gravity.
เอ้าไม่เข้าไปอ่ะ เรียบร้อยจบ เยี่ยมปะ โอ้ หุยโอ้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  โอ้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 เยอะโอ้ น่าสงสาร บ้าบ้าโอเคฮะ ก็เราอยู่ตรงนี้ก็อาจจะปลอดภัยสักพักใหญ่ ก็
Isaac, the steps.
ใครวะ
He wants me to follow the steps. Step one, crawl into the dark machine.
Strauss, calm down. He can't hurt you.
He wants me to go into the dark machine, Isaac. I can't go. She's in there. She's waiting for me.
Strauss!
Oh God, oh God, oh God.
Strauss, listen to me. You need to keep moving. Can you get to the train? Can you do that?
He's coming. Can't talk.
สตรอสมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาไอเขาผู้ชายเขาเขาใครอ่ะ เขาคือใคร และฉี่คือใคร โอ้ เยี่ยมไปเลยพี่ เราไปทางนี้ใช่ไหมโอเคเอาไป อะไรวะ อ๋อ ทุยอ่าฮะ ตัดหัว ตัดหัวมันก่อน ก่อนที่มันจะมาตัดหัวเรา อะไรอะนอดเยี่ยม โอเคฮะ ก็จุด save ไปสองแล้ว โอเค งั้นก็ไว้เจอกันครั้งหน้าผมเพราะผมนายซีเหมือนเดิมครับ